กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับพาคุณผู้ชมนั้นมาเรียนรู้เรื่องราวของการที่เรียกว่าป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นกับ ทุเรียนของเรานั่นเองว่ามีวิธีการอย่างไรนี่คือแนวทางการป้องกันโรครากเน่า
ครับ ใช่ครับ
โคนเน่านะครับวิธีการยังไงครับพี่เอกครับ
ตัวอินทรีย์วัตถุชีวภาพนะครับของเราเนี่ย เน้นเรื่องยางแล้วก็ไม้ผลที่เป็นโรครากเน่าโคนเน่านะครับรวมถึงนาข้าวด้วยนะในตอนที่เคยพา
อืม ครับ
น้องกบไปดูนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะมีตัวเชื้อจุลินทรีย์สำหรับป้องกันโรครากเน่าอยู่นะครับวิธีการของเราคือ พัฒนาต่อยอดจากการใช้ข้าวสุกต้องมาหุงต้องอะไรนะเราเปลี่ยนวิธีการ
ครับ
มาใช้ขยายในตัวปุ๋ยอินทรีย์ของเราเลย
อืม
นะครับเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เกษตรกรต้องใช้ปรับสภาพดินอยู่แล้ว
อืม
วิธีการใช้ก็ง่ายๆครับหว่านรอบทรงพุ่ม
อืม
แล้วเดี๋ยวพอรดน้ำตาม
ครับ
ตัวปุ๋ยอินทรีย์กับเชื้อป้องกันโรครากเน่าจะทำงานของมันเอง ไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นเลย
อืม ครับผม
ซึ่งง่ายกว่าแต่เดิมที่พี่ต้องมาหุงข้าว
อืม
เลี้ยงเชื้อ
เรื่อง
ครับ
แถมที่ ต้องเก็บรักษาเพราะว่าตัวปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันช่วยเป็นที่อยู่ของเชื้อตัวนี้เป็นอย่างดี
ครับ
ซึ่งก็ต้องผ่านการทำทดสอบมาต้องนานก่อนโอ้ที่แท้มันของง่ายๆแค่นี้เอง
อืม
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 อยู่กับปุ๋ยอินทรีย์ดีที่สุด
ครับผม
นะครับ
นะฮะนี่คือแนวทางนั่นเองครับจะสังเกตว่าใน จากประสบการณ์ต่างๆอย่างพี่ประโยชน์เนี่ยเคยลงพื้นที่ไปเอาปุ๋ยชนิดนี้ให้กับเกษตรกร
ครับ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับอย่างตัวของเนื้อปุ๋ยอืม
ก็ เดิมเนี่ยชนิดผงหยาบเนี่ยเราก็ใช้ได้ดีอยู่แล้ว
อืมฮึ
นะฮะแต่ทีนี้ว่าทางฝ่ายผลิตเนี่ยบอกว่าให้มันดียิ่งขึ้นคือให้มันตรงจุดเลย
อืม
นะฮะก็คือไอ้พวกโคนเน่ารากเน่าเนี่ยก็คือเติมเชื้อไตรโคโรมาลงไป อันนี้ก็ในส่วนตรงเนี้ยเราเพิ่งนำมาใช้ในพื้นที่ได้ประมาณ
อืม
4-5 แปลง
อืมฮึ
นะฮะใช้ได้ประมาณ 4-5 แปลง
อืม ครับผม
ก็เสียงตอบรับดีครับ
อืมฮึ
เสียงตอบรับดีก็คือมันก็สามารถเข้าไปแก้ปัญหาได้ นะแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่ง
อืม
ต้องลอง
พี่ต้อมเคยใช้งานลองทดลองใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ผมก็ว่ามันคือผมเพิ่งเริ่มใช้นะแต่ผมจะว่าการันตีว่ามันดี100%ไหมผมก็
อืม
คือยังการันตีไม่ได้แต่ผมรู้สึกว่ามัน
เอาที่พี่ต้อมเห็นเลยฮะ
พอหว่านไปปุ๊บเนี่ย มันเริ่มดินมันเริ่ม คือมันเริ่ม
เริ่ม
มีเศษเดือนคือมันเริ่ม
ฟูเริ่ม
ฟูเริ่มโปร่ง
อืม
คือในดินเนี่ยมันเริ่มโปร่งผมแล้วก็มองดูเลยว่าผมไม่เปิดไอ้เศษผงตอนเนี้ย
ครับ
ลากมันจะเหมือนอย่างเงี้ยมันจะเริ่มมีขาวๆแต่ตัวนี้ไม่มีมันเริ่มมีแล้วเนี่ย
อ่าฮะ
อ๋
อืม
มันเริ่มออกแล้วไง
อ
เนี่ยมันเริ่มมีออกแล้ว
ที่พี่ต้อมบอกว่าพอหว่านปุ๊บมีเห็นเชื้อขึ้นปั๊บเลย
แต่เชื่อโอเคว่าผมเห็นเชื่อ
ครับ
เชื้ออะไรๆเนี่ย
แต่ แล้วผมก็คิดว่าปีนี้ผมจะลองคือลองต้องลองทั้ง ทั้งปีเลย
ครับ
อืม
เพราะว่าเชื้อมันจะระบาดอยู่ช่วงฝนชุกครับกับปลายฝน
ครับ
ถ้าปีนี้โรคที่เป็น ไม่ระบาดต่อ
ก็
อืม
แล้วก็
ถือว่า ประสบความสำเร็จ
ใช่แล้วคือไม่ระบาดต่อนี่ก็ถือว่าผมว่าปุ๋ยใช้ได้
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
และราคามันก็ไม่แพงนะราคาแบบนี้
<laughs> นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับในวันนี้ครับ พี่ประโยชน์ก็มีของมามอบให้ด้วยนะฮะนอกจากที่ มีปุ๋ยต่างๆมามอบให้แล้วอันนี้เป็นอะไรครับอันนี้
โอ้พี่ประโยชน์เอาโอออร์แกนิกมาให้ด้วยเหรอครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์ช่วยอธิบาย
ตัวนี้มันเป็นส่วนของฮอร์โมนพืชสกัดนะครับสกัดจากพวกอินทรีย์วัตถุนะครับพวกผักผลไม้ที่คัดสรรอย่างดีครับแล้วก็ ตัวนี้มีฮอร์โมนพืชสูงนะครับเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยเอาไว้ใช้เพื่อฉีดเร่งดอกเร่งใบให้โตนะครับ
อืม
แต่สำหรับในกรณีของพี่ต้อมเนี่ยอันเนี้ย กรณีเดียวกับการฉีดสมานแผลของต้นยางที่เปิดหน้ายาง
อืมฮึ
ตอนนี้มันกินแบบนี้แล้วเราต้องมีการวิธีการสมานแผลก็ต้องใช้ตัวนี้ผสมน้ำแล้วฉีด
อืมฮึ อืม
ตอนที่หายแล้วนะพี่นะครับมันจะช่วยสมานปิดโคนต้นให้ท่อน้ำท่อเรียนกลับมาดีเหมือนเดิม
ครับผม
นะครับยังไงต้องมอบที่
นะครับมองให้พี่ต้อมเลยครับ
ครับ
นะครับเอาละครับสำหรับเกษตรกรท่านไหนครับที่มีปัญหาไม่ว่าจะเป็นพืชอะไรก็ตามนะครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นั่นเองครับถ้าเกิดทางรายการเรารู้แล้วเดี๋ยวเราพาพี่เอกลงพื้นที่เลยพี่เอกบอกไปอยู่แล้วนะ
ไปครับไปทุกที่ครับ
เอา ไปทุกที่แน่นอนครับสำหรับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-550-4888